อยู่กันที่โรงงานปุ๋ยภูตะวัน นะครับวันนี้ก็มีทีมงานมาเยอะแยะมากมายนะครับตอนนี้ นะครับทางโรงงานเรากำลังขยาย โรงงานใหม่ออกมาอีกเท่าตัวหนึ่ง นะครับและเพิ่มกำลังผลิตอีกเท่าหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นทำให้โรงงานเราโตขึ้นมาจากเดิมอีกประมาณ 100% นะครับฐานกำลังผลิต นะครับนี่ก็แหล่งของวัตถุดิบที่เรียบร้อยแล้ว นะครับพร้อมขึ้นจานปั้นเม็ดนะครับส่งบริการสมาชิกทั่วประเทศ นะครับพื้นที่ตรงนี้150ไร่นะครับมูลค่าการลงทุนแล้วกว่า800ล้าน นะครับเป็นส่วนของโรงงานภูตะวันโดยตรง นะครับวันนี้ก็มีหลายๆหน่วยงานนะครับวันนี้ก็มีกลุ่มของกยท.นะครับกรมวิชาการนะครับก็มากรวด นะครับโรงงาน นะครับวันนี้ก็มาเองมาต้อนรับเองนะครับแล้วเดี๋ยวภาคบ่าย นะครับก็จะมีทีมงานส่วนหนึ่งของกยท.เข้ามาอีกชุดหนึ่ง นะครับนี่ก็เป็นโรงงานปุ๋ยภูตะวัน นะครับซึ่งเป็นโรงงาน ปุ๋ยที่ดีที่สุดในประเทศไทย รับรางวัลที่1ของโลก และรางวัล นะครับผลิตภัณฑ์ยอดเยี่ยมของชาตินะครับของประเทศไทย4ปีซ้อน นะครับแล้วก็ฝากด้วยนะครับมาเยี่ยมเยียนกันได้ นะครับอยู่ที่ตำบลบ้านเก่าอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี นะครับนี่ก็เป็นวัตถุดิบบางส่วน นะครับที่รอ การหมักครบ6เดือนและพาลงบ่อต่อนะครับเป็นวัตถุดิบบางส่วน นะครับก็ฝากด้วยนะครับผลิตภัณฑ์ปุ๋ยภูตะวัน